เฮ็ดหยังตัวเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดหยัง
โอ้ ฮอนฮอน
ฮะ
ฮอนฮอน
อิหยังก็
ฮอน
อิหยังวะ
ผมเป็นแฮกเลย
หอน
เออ
เอามันตายแล้วบ่คือนอนบ่เป็นตาฟื้นแท้
ตายเป็นเรื่อยๆเลย
เฮ็ดหยังนะ
มันหูจักคอยสิท้าเขา
บ่ เฮ็ดหยังก็ทาเข้าหัว
เหรอ
เฮ็ดหยังมันฆ่าบ่ฆ่าเข้าบ่
ว่าเขามันพง
โอ้ ได้ยา นี่บ่เนี่ยยาหยังเขาเอิ้นนะ
แอนตาซิน
เอาดีๆดู
บ่จักเนาะ
แอนตาซินเข้าไปแก้ปวดหัวตัวหาว่าอะไร ต้องแท้ปะนี่ก่อนบ่
เออ
ตัดสั้นเนี่ยปั่นส่งนักเรียนแท้ ใช้ไล่มาแล้วนะยานี่นะ
จักน้อย
ชื่อมันว่าชื่อว่าหยังยาเนี่ย
บ่จักไงวะ
โอ้ใส่ไปทั่วทีปให้บ่รู้จักชื่อยา อ่านมึงดู
เดี๋ยวให้ ด็อกเตอร์
หุ่นน่ะด็อกเตอร์ดีอาร์แล้วรู้สิได้รู้จักแต่ดีอาร์เนี่ยด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์เนโร
ว้ายเลื่อยเปื่อยวะเนี่ย มึงแต้มไล่มาไหนมึงเนี่ย
ว่าเขาเขาอยากจะไปจากผม
บ่ โอ้ เออฉาขี้แมงวันนี่ขี้คักนี่เนาะอ้าเข้าอย่างเฮี้ยนเนาะ
เดี๋ยวบ่มีโอกาสได้พูดได้เกิดหมดแล้ว
คนนะ
เออ
หาซ้ำนั้นบ่
ฮะ
เออ
ซ้ำนี่ก็เหลือแหละ
งัวนี่ก็นอนให้หาดีเองเนาะหลับปันตายอากาศเย็นแล้วนอนดีเนาะ
หมดแล้ว เจอที่ง่ายวางยาสลบแล้ว
บ่
เออ
ว่าเป็นยังอ่ะ
ให้มันนอนอยู่ซื่อๆนี่นะถ้ามันดิ้นมันชามันทาหลายมันชาถึงมันแป๊ดไปวังนั้นแป๊ดไปวังนี้
เอาลูกพี่ลูกพี่เป็นผู้วางยาให้เลยบ่เนี่ย
เหรอ
เอายายังสิทาไอ้วางยาไปแต่ยาพงหรือยาน้ำ
ยาสลบนี่แล้วหมอซีดให้แล้ว
บ่
เออ
ฉีดหมดเลยนะ
ซีดตัวเดียวนี่ละซีด ตัวเดียวซีด
ฉีดแต่ตัวนี้นะ
ตัวเดียวที่ท่าเขาก็ซีด
ซุ่มพอแล้วแม่มันคืออยู่นิ่งแค่วะปกติมันดิ้นปานตายก่อน เฮ็ดหยังบ่เนี่ย
การมันทามันนอน
แล้วแล้ววะ
เหรอ
เออเอา
ไอ้สเต็กเข้า
มือ มือหน้าชิมาทายให้เบิ่งไหม
เบิ้งนี่ทาแล้วนี่มันเป็นอันนี้เลยนี่นี่
ได้เลย
นี่นี่นี่
เดี๋ยวลองไปดู
นี่นี่นี่ถ้าถ้าตัวมันอยู่ซื่อๆนี่ก็ได้นี่
โอ้อันอันอันนี้ทาแล้วแล้วว่าที่ยังมีขี้เกาติดอยู่เนี่ยเนาะทาแล้วแล้วยุบแบบว่า ตัด ยอดตัดกาวมันออกไปเลยว่าทีนะ นี่ตัวนึงนะ เออนี่ อืม นี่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 เออเว้ย รายการ บ่ทาห้ำได้บ่ ผู้เฮ็ดนะ
ได้มาสิเฮ็ดให้มา
เออเอาซ้ำนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย
มาสิเฮ็ดให้มา
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ สิมีอย่างผิดแปลกแวกสดานอีก ฟาร์มว่าฟาร์มนี่มีแต่แนว พิสดารตัว